สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ในช่อง Twin Channel กันอีกนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่น Roblox กัน เล่นเกม Roblox map ที่ชื่อว่า Toilet Tower Defense นะ ไม่รู้จะเล่นมันทำไมแต่เพื่อนแนะนำให้เล่นนะ เดี๋ยวแต่มัน lag มากเลยอะดูดิ ไม่กล้าเข้า เดี๋ยวเชิญเพื่อนมาเล่น Toilet Tower Defense นะ เซิร์ฟเวอร์ได้ไหมเนี่ย เข้าเซิร์ฟเวอร์ดีกว่าไหมเนี่ย เข้าเซิร์ฟวี เข้าเซิร์ฟวีดีกว่า เซิร์ฟวี เดี๋ยวหาเซิร์ฟเวอร์ที่มันน้อยๆเอาคนเล่น map Toilet Tower Defense เยอะมาก นี่โอเค ไป เดี๋ยวเชิญเพื่อนมานะ ให้เพื่อนเข้ามาในเซิร์ฟวี ขนาดเซิร์ฟวียัง lag อ่ะ ดูดิ นี่ขนาดเซิร์ฟวีส่วนตัวนะเนี่ย ไปเรื่อยๆเดี๋ยวค่อยไปเข้าเซิร์ฟ แบบสาธารณะนะ โอเคเราไม่เล่น Toilet Tower Defense แล้วเรามาเล่นแบบดอกันดีกว่า EP หน้าค่อยเล่น Toilet Tower Defense โอเคไปกันต่อไปกันต่อ เดี๋ยวเชิญเพื่อนเข้ามาอีก โอ้หลายอย่างเหลือเกินลำบาก ลำบากลำบน เจ๊จริง อ๋อสูอยู่นี่ เพื่อนยังอยู่ เดี๋ยวดู เหล็กมาก พิมพ์เช็คก่อน โซอยู่ไหนเนี่ย นี่ นี่นี่ นี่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  มันจะเลย เป็นแบบดอ ไม่รู้ใครจะตุยก่อนเลย มีคนมา เออ เนี่ยนะ เข้าก่อน โอ้โห อันนี้มันเหมือนแบบใต้น้ำเลยนี่ เดี๋ยวไปเล่น Toilet อะ toilet คนมันแน่นเกินไป เดี๋ยวมาเล่นเลยดีกว่า เอาฮาร์ดบีทให้คูณไม่เอาอะ เล่นอะไรดีอีกเดียวไม่เอาอะ น้ำ รู้แล้วเล่นอะไร นี่ กองกำลังพิทักษ์สัตว์ร้าย นั่นแหละ ผู้สร้างกองกำลังพิทักษ์สัตว์ โอเค สัตว์ร้ายไม่ใช่สัตว์ร้ายจะเป็นคำหนึ่งสัตว์ร้าย โอเค รอแล้วเชิญเพื่อนมา นิ่งนิ่ง นิ่ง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  นิ่ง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  จะเป็นแบบแนวไทคูนนะ แบบแนวไทคูนมันจะเป็นแบบแนวไทคูนหน่อย ก็ดูเพลินๆไปเนาะ ใช่ เพื่อนเลย เราขอพิมพ์หาเพื่อนแป๊บนึงเอาให้เพื่อนเข้ามาก่อนนะ เพื่อนเข้ามาละ เพื่อนเข้ามาละตอนนี้ เพื่อนเข้ามาแล้ว แต่มันเป็นคืนแดงเลยอะ กำแพง เดี๋ยวให้นี้เป็น อาวุธยามไอซูบินมาหาก็ได้นะให้ซูบินมาหาเขาชื่อโซไม่ใช่ซูชอบเรียกว่าโซ เขาชื่อว่าซู เราให้โซเขาบินมา โอเคบอกเพื่อนก่อน อันนี้เราก็เล่นมาได้ประมาณ8 นาทีแล้วเนาะ อันไหนราคาไม่แพงก็จ่ายก่อนเลย นี่ค่ะ2 ที อาวุธยามมีเพลง อันนี้ราคามันถูก อันนี้ราคาถูกกว่า เดี๋ยวเราจะทำฐานให้มันเสร็จแบบ 50% เลยนะเดี๋ยวมาดูกันแล้วก็ทำการเปลี่ยนแมปนะ เปลี่ยนแมปเป็นแมปอื่นดีกว่า เล่นอะไรดี ทอยอะทอยจะเกิดไม่เอา นี่ก็แล้วกัน เดี๋ยวเชิญมาเล่น มา โอเคเอานี้ดีกว่าโอ้โหซอมบี้เยอะมาก หลังจากเวลานานนะ มีป่าเลย โอเคไงต่อ แล้วไงต่อ กดแล้ว โอเคมันก็ง่ายนี่ แค่นี้เหรอ เชิญเพื่อนมาก่อน เชิญโซมาก่อนซูเขาเรียกว่าโซอ่ะ โซถูกแล้วไม่ใช่โซอ่ะโซอ่ะ ชอบเรียกว่าซูอ่ะก็ส่วนใหญ่นะ ยังชื่อเพื่อนไม่ได้ ไงต่อ ไงต่อ อ๋อ โอเคไป เดี๋ยวให้มันพัฒนาแบบเยอะๆเลยนะ มันไม่เล่นละไม่เล่นแบบนี้ละ เวรกรรม เข้าไม่ได้เซิร์ฟเต็มโอ้ยออกไม่น่าออกเข้าร่วมกลุ่มเลย เล่นแบบอะไรดี คอมเมนต์มาได้นะครั้งหน้าจะได้ว่าเล่นแบบอะไรอ้าวหลุด เอาใหม่ คอมเมนต์มาได้นะครั้งนี้ว่าให้เล่นอะไรครั้งหน้า จะเล่นอะไรดี ไม่มีอะไรให้เล่นเลยอะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ Roblox ไม่ไหวแล้วจ้า